สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เชฟแม่นิ่มนะคะ จะอัดเป็นคลิปให้นะคะแล้วก็
ป้านมครับป้านมตัวนี้ได้ไหม
เราจะเริ่มทำที่เต้าหู้ไข่โฮมเมดกันค่ะ
ป้านมตัวนี้
อ่ะ
ยังไม่
เริ่มจากไข่นะคะ ถ้าในส่วนอัตราส่วนเนี่ยมันจะมีอยู่สี่ฟอง พอดีนิ่มทำสองเท่า นิ่มก็เลยจะทำที่ทั้งหมดแปดฟองนะคะ น้องวินช่วยมาไหมลูก ช่วยไหมครับ ต่อยไข่ก่อนค่ะ ช่วยไหม
ไม่ช่วย
เอาไม่ช่วยเลย
ก็มา
เดี๋ยวนะครับ มาต่อยให้น้องวินก่อน
เนี่ย
เมนูเต้าหู้ไข่โฮมเมดเนี่ย เด็กๆจะชอบมากนะคะ ผู้ใหญ่ก็ทานได้ดีค่ะ แล้วก็เด็กๆก็จะชอบมาก
เดี๋ยวลูกเอามามานะ
ครับ น้องวินเดี๋ยวเดี๋ยวโดนขาตั้งกล้องนะลูก
ไปเอามาไอไอโยเกิร์ตมาอ้ำดีกว่าเรื่องเนี้ยเลย
แต่นิ่มทำอยู่สองเท่าก็จะเป็นทั้งหมดแปดฟองนะคะ
เดี๋ยวดูมามาทำก่อน น้องดูมามาทำก่อนตัวอย่าง
เดี๋ยวหนูค่อยตีไข่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อีกฟองหนึ่งนะคะ อ่า พอดีมีผู้ช่วยค่ะ อยากทำด้วย เดี๋ยวขอผ้าเช็ดมือหน่อยค่ะ ผ้าผ้าเปียกเช็ดมือหน่อยค่ะ
ถ้าเปียกถ้าแห้งมา
อ่ะมาครับ มา น้องวินมาต่อยไข่ มาตีไข่อ่ะ
เอาซอสแต่ผ้าแห้งมาเปียก
ผ้าผ้าเปียก ผ้าเปียกจ้ะ อ่า อ่า นี่นะคะ ผู้ช่วย <laughs> ผู้ช่วยของเราได้ไหมลูก ทำได้ไหม ไม่เอาเก้าอี้เขียวมา วินเบลเก้าอี้เขียวมาดีกว่า ไป
มามาจะอยากทำเลย
อ่าโอเค โอเค โอเค ไม่ทำก่อน เดี๋ยวรอลูกก่อนนะคะ เดี๋ยวลูกจะมาทำด้วย คราวนี้เดี๋ยวน้องวินจะทำด้วย อ่ะ น้องวิน น้องวินดูคนในกล้องด้วยหน่อยนะ ทำยังไงถึงจะมองเห็นกล้อง นี่ น้องวินครับ โอเค อ่ะ ทำต่อครับ โอ้โห
เห็นป้านมด้วยเห็น
เห็นป้านมด้วย อ่ะ โอเคครับ อ่ะ ทำแรงๆนิดนึงให้เข้ากันโอเคครับ
มาครับ
อ่า คราวนี้นิ่มจะใช้เป็นนมตัวนี้นะคะ ซึ่งท่านผู้ชมอาจจะใช้ตัวอื่นก็ได้ แต่ว่าขอเป็นนมถั่วเหลืองที่ไม่มีรสหวาน แต่ถ้าเกิดเราหาไม่ได้นะคะ สามารถใช้นมอัลมอนด์นะคะ ใช้นมอัลมอนด์รุ่นนี้ได้นะคะ อันนี้อัตราส่วนนะคะ ถ้าสี่ฟองเราจะใช้แค่กล่องเดียวคือ สองร้อยมิลลิลิตร แต่นิ่มใช้สองเท่า นิ่มก็จะใช้ทั้งหมดสองกล่องนะคะ ทั้งหมด สี่ร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ผู้ช่วยทำเลยครับ เดี๋ยวม้าจะเทนมลงให้นะ เมนูนี้ทำง่ายนะคะอ่า
อ่ะโอเค
เทนม อ่ะ น้องวินวนเลยลูก วนเลยจ้ะ
โอเค
ทำง่ายค่ะ อันนี้เต้าหู้ไข่โฮมเมดนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาใส่กล่องหนึ่ง ทำง่าย
เยอะ
อร่อยด้วย อ่า
น้อยสี
ดูจับมือ เอามือจับนี่ได้จ้ะลูก เอามือจับ อ่ากระ